ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิพย์นะคะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราที่ญี่ปุ่นนะคะสำหรับวันนี้ทิพย์ก็จะมาเปิดจองค่ะ รถไถ อิเซกิ แลนด์โฮป สองศูนย์ห้า นะคะ หรือว่าถ้าตามเพจก็จะเป็น TU สองศูนย์ห้า เอฟ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีเดิม สีเดิมทุกจุดเลยค่ะ ก็ตัวรถสวยนะคะ มาพร้อมกับโรตารี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมสเปคยางก่อนนะคะ ยางขอแจ้งว่ายางเนี่ยยังสวยทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าจะเป็นยางหกขีดสิบสี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ยางหลังจะเป็น เก้าจุดห้าขีดยี่สิบสอง ค่ะ ดอกเต็มนะคะ ยางบริดจสโตนทั้งสี่เส้นนะคะ ลูกค้า ก็สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ สวยเลย ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อันนี้ความพิเศษเลย ชั่วโมงการใช้งาน หกสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อันนี้ หกสิบ ชั่วโมงค่ะ อันนี้ทิปก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าเป็นชั่วโมงจริงไหม ปกติรถญี่ปุ่นที่เราได้มานะคะ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเป็นชั่วโมงจริงนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่ได้แบบว่ามากอไมมาอะไรค่ะ เพราะว่าค่อนข้างค่าแรงมันค่อนข้างจะแพงนะคะ ก็ได้มาก็จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ระบบเกียร์นะคะ จะเป็น สาม เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังค่ะ เกียร์เมนจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มสีส้มค่ะ ความอีกหนึ่งความพิเศษของรุ่นนี้นะคะสำหรับแลนด์โฮปก็คือห้องโดยสารเขาค่อนข้างกว้างขวางค่ะ ก็ขายาวยืดได้สบายนะคะ ไม่ต้องขดขาอะไร ตัวนี้ใต้เบาะนะคะ บริเวณใต้เบาะก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้ถังน้ำมันอยู่ทางด้านหลังนะคะ เป็นเติมดีเซลนะคะ วิงเกอร์นะคะ มีทั้งสองจุดเลยครบครบนะคะ สวยเลย ก็เบาะนั่งสสบายค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับโรตารี่นะคะ วางช้าวางไวได้ค่ะ ก็บางรุ่นมันก็จะอยู่ข้างหน้านะคะ บางบางรุ่นก็จะอยู่ข้างใต้แบบนี้ค่ะสำหรับ พี ที โอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเข้า พี ที โอ นะคะอ่าปรับมันจะมี on off นะคะ ก็แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี ค่ะ ขับสองขับสี่นะคะ อ่าดึงขึ้นดึงขึ้นเป็นขับสองนะคะ ปรับลงเป็นขับสี่นะคะสำหรับตัวนี้ ก็โรตารี่นะคะ ยกขึ้นยกลงทางด้านนี้ค่ะ ก็อ่ามีคันเร่งมือด้วยนะคะ ตัวนี้คันเร่งมือจะอยู่ทางด้านขวาเป็นปุ่มนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตรแล้วก็เป็นไฟนะคะ เป็นไฟสูงไฟต่ำค่ะ คันนี้ก็เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะ พาไปชมนะคะ ข้างในเครื่องไม่มีผุนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเป็นเดิมๆ เราเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะคะ ตัวแบตเขาจะใช้เป็นแบตตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นแบตร้อยห้าค่ะ ก็เขียวฉ่ำเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าล้างออกมาสวยเลยนะคะ อันนี้ สีเดิมนะคะ สีเดิมไฟยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีแตกมีอะไรค่ะ มีแค่ตรงนี้นิดนึงที่เป็นขอบที่ไม่ได้เชื่อมกัน แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะคะ ตัวรั่วซึมยังไม่มีไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้เป็นเป็นเครื่องของอิเซกิเดิมๆเลยค่ะ ล้างออกมาก็จะเห็นเป็นเป็นเครื่องที่สวยไม่มีสนิมเลยนะคะ ตัวนี้ ก็เขาก็จะเป็นเปิดเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ บีบลงไปนะคะ ไฟอ่ามีกระจกมองหลังมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคันเร่งเท้าค่ะ แล้วก็ตัวสเปครถนะคะ ค่อนข้างสวยเลย ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ปุ่มต่างๆนะคะ ก็เป็นน้ำมันอะไรถังความร้อนเป็นแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับโรตารี่นะคะ ขนาด หนึ่งจุดสี่ เมตรค่ะ ตัวนี้ไม่มีไม่ได้มีปรับเอียงมานะคะ เป็นแบบเดิมๆเลย เป็นหางธรรมดานะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ ก็ตัวรถสวยเดิมๆค่ะ ถ้าหากจองนะคะ ก็จะเข้าไทยประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็สามารถจับจองเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใบโรตารี่นะคะ ใบตัดโรตารี่สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้สวยมาก คือใหม่เลยค่ะ ใหม่ออกศูนย์แน่นอน เพราะว่าแทบไม่มีสนิมเลยนะคะ เหมือนเขาซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะพามาสตาร์ทดูแล้วก็พาวิ่งให้ดูนิดหน่อยนะคะ 社長少し運転いいですか？บางคุณนายคุณนายคุณนาย
ばあちゃんいかんね。ばあちゃんいかんね。
<laughs>
怖いで、ばあちゃん。これあれが動きとらん。
อันนี้นะคะ นั่นเอง
これが、多分線が抜けとる。線っていうかケーブルが。
ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานไม่ได้นะคะ ตัวนี้หน้าจอมีแค่ตัวนี้ค่ะ
多分動いてないわ。
ส่วนเออ
止まった。
บางบางอีกอ่ะ
ばあちゃんいかんね。危ないで。
บางจังบางจังโอ้ยตะกุ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็นพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์เมนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้ บางจัง
向こう行く。
อืมเดี๋ยวซุปเปอร์ชีโวเลยอ๋อ
洋服のシャフトやろか。
多分。でもこれは売るとき直す大丈夫やろ？
何が悪いか分からんけど、あの人分からん。見てん。なんでわかる。終わり。
ค่ะหน้าจอนะคะก็จะมีแค่เข็มไมล์ตัวนี้นะคะที่ ที่ไม่ขึ้นนะคะตรงนี้สำหรับราคานี้นะคะเราก็จะรวมเช็คเครื่องเกียร์นะคะรั่วซึมให้แล้วก็รวมถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้นะคะของเหลวอะไรต่างๆค่ะทางร้านก็จะเป็นคนเช็คให้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอิเซกินะคะแลนด์โฮปสองศูนย์ห้าค่ะหากจับจองก็จะถึงไทยนะคะช่วงเดือนสิงหาคมค่ะรวมถึงนะคะฝากติดตามทางร้านทางช่องทางอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจเฟซเพจ Facebook นะคะ TikTok หรือว่าทาง YouTube เองนะคะชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ